สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ วิหารธรรมที่เวทนาไม่ครอบงำ สมัยหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธะ อยู่ในป่าอันธวัน ใกล้พระนครสาวัตถีอาภาน ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้น ภิกษุมากรูปเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะ ถึงที่อยู่ แล้วได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านอนุรุทธะอยู่ด้วยวิหารธรรมข้อไหน ทุกเวทนาในสรีระกายที่บังเกิดขึ้น จึงไม่ครอบงำจิต ท่านพระอนุรุทธะกล่าวว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย เรามีจิตตั้งมั่น อยู่ในสติปัฏฐานสี่ ทุกเวทนาในสรีระกายที่บังเกิดขึ้น จึงไม่ครอบงำ สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน เราย่อมพิจารณาเห็น กายในกาย อยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็น เวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เรามีจิตตั้งมั่น อยู่ในสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แล ทุกเวทนาในสรีระกายที่บังเกิดขึ้น จึงไม่ครอบงำจิต ท่านผู้ฟังครับ การเจริญสติปัฏฐานเมื่อป่วย สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์อยู่ณพระวิหารเวฬุวัน กาลันทกนิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคต ก็สมัยนั้น สิริวัฒคฤหบดีอาภาน ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้น สิริวัฒคฤหบดี เรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งว่า มานี่บุรุษผู้เจริญ ท่านจงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ครั้นแล้ว จงกราบเท้าทั้งสอง ของท่านด้วยเสียงก้าว ตามคำของเราว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ สิริวัฒคฤหบดีอาภาร ได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก เขา ขอกราบเท้าทั้งสองท่านของพระอานนท์ด้วยเสียงกล้าว ดังนี้ และจึงเรียนอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ได้โปรดเถิด ขอท่านพระอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ เข้าไปยังนิเวศ ของสิริวัฒคฤหบดีเถิด บุรุษนั้นรับคำสิริวัฒคฤหบดีแล้ว จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ นมัสการท่านพระอานนท์แล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้เรียนขอท่านพระอานนท์ อาศัยความอนุเคราะห์ เข้าไปยังนิเวศของสิริวัฒคฤหบดี ท่านพระอานนท์รับคำด้วยดุษณีภาพ เวลาเช้า ท่านพระอานนท์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปยังนิเวศ ของสิริวัฒคฤหบดี แล้วนั่งบนอาสนะ ที่เขาปูถวาย ครั้นแล้ว ได้ถามสิริวัฒคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านพอจะอดทนได้ พอจะยังอัตภาพให้เป็นไปได้ หรือ ทุกเวทนาคลายลงไม่กำเริบขึ้นหรือ ความทุเลาปรากฏความกำเริบไม่ปรากฏหรือ สิริวัฒคฤหบดีตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผม อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกเวทนาของกระผมกำเริบหนัก ไม่เสื่อมคลายไปเลย ความกำเริบปรากฏอยู่ความทุเลา ไม่ปรากฏ ดูก่อนคฤหบดี เพราะเหตุนั้นแหละ ท่านพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เราจักพิจารณาเห็น เวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เราจะพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เราจะพิจารณาเห็นธรรมในธรรม อยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ดูก่อนคฤหบดี ท่านพึงศึกษาอย่างนี้แล ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมคือสติปัฏฐานสี่เหล่าใด ที่ท่านพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ธรรมเหล่านั้นมีอยู่ในกระผม และกระผมย่อมเห็นชัดในธรรมเหล่านั้น ก็กระผมย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องต่ำห้าเหล่าใด ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ กระผมยังไม่เห็นสัญโยชน์ข้อใดข้อหนึ่งที่ยังละไม่ได้แล้วในตน ดูก่อนคฤหบดี เป็นลาภของท่าน ท่านได้ดีแล้ว อนาคามิผลอันท่านกระทำให้แจ้งแล้ว ท่านผู้ฟังครับ เรามาต่อด้วยเรื่อง หายป่วยด้วยโพชฌงค์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน กลันทกานิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคต ก็สมัยนั้น พระมหากัสสปะอาภานเป็นไข้หนัก อยู่ที่ปริพลิคูหา ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค เสด็จออกจากที่เร้นในเวลาเย็น เข้าไปหาท่าน พระมหากัสสปะถึงที่อยู่ แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสถามพระมหากัสสปะว่า ดูก่อนกัสสปะ เธอพออดทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกเวทนาคลายลง ไม่กำเริบขึ้นหรือ ความทุเลาปรากฏ ความกำเริบขึ้นไม่ปรากฏหรือ ท่านพระมหากัสสปะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกเวทนาของพระองค์กำเริบหนัก ยังไม่คลายไป ความกำเริบขึ้นปรากฏ ความทุเลาไม่ปรากฏ ดูก่อนกัสสปะ โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ดูก่อนกัสสปะ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เรากล่าวไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค โพชฌงค์ดีนัก ข้าแต่พระสุคต โพชฌงค์ดีนัก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว ท่านพระมหากัสสปะ ปลื้มใจชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาค ท่านพระมหากัสสปะหายจากอาพาธนั้นแล้วด้วยประการฉะนี้ ท่านผู้ฟังครับ โพชฌงค์เจ็ด อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ในโพชฌงค์เจ็ดนั้น สติสัมโพชฌงค์เป็นไฉน สติในธรรมภายในมีอยู่ สติในธรรมภายนอกมีอยู่ สติในธรรมภายในแม้ใด สติในธรรมภายในแม้นั่น สติในธรรมภายนอกแม้ใด สติในธรรมภายนอกแม้นั่น ก็ชื่อว่าสติสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นไฉน ความเลือกสรรในธรรมภายในมีอยู่ ความเลือกสรรในธรรมภายนอกมีอยู่ ความเลือกสรรในธรรมภายในแม้ใด ความเลือกสรรในธรรมภายในแม้นั่น ความเลือกสรรในธรรมภายนอกแม้ใด ความเลือกสรรในธรรมภายนอกแม้นั่น ก็ชื่อว่า ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน วิริยะสัมโพชฌงค์เป็นไฉน ความเพียรทางกายมีอยู่ ความเพียรทางใจมีอยู่ ความเพียรทางกายแม้ใด ความเพียรทางกายแม้นั่น ความเพียรทางใจแม้ใด ความเพียรทางใจแม้นั่น ก็ชื่อว่า วิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง ความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ปีติสัมโพชฌงค์เป็นไฉน ปีติที่มีวิตก มีวิจารมีอยู่ ปีติที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีอยู่ ปีติที่มีวิตก มีวิจารแม้ใด ปีติที่มีวิตก มีวิจารแม้นั้น ปีติที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารแม้ใด ปีติที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารแม้นั่น ก็ชื่อว่า ปีติสัมโพชฌงค์ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ เป็นไฉน กายปัสสัทธิมีอยู่ จิตตปัสสัทธิมีอยู่ กายปัสสัทธิแม้ใด กายปัสสัทธิแม้นั่น จิตตปัสสัทธิแม้ใด จิตตปัสสัทธิแม้นั่น ก็ชื่อว่า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน สมาธิสัมโพชฌงค์ เป็นไฉน สมาธิที่มีวิตก มีวิจารมีอยู่ สมาธิที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีอยู่ สมาธิที่มีวิตก มีวิจารแม้ใด สมาธิที่มีวิตก มีวิจารแม้นั่น สมาธิไม่มีวิตก ไม่มีวิจารแม้ใด สมาธิที่ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารแม้นั่น ก็ชื่อว่า สมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน อุเบกขาสัมโพชฌงค์เป็นไฉน อุเบกขาในธรรมภายในมีอยู่ อุเบกขาในธรรมภายนอกมีอยู่ อุเบกขาในธรรมภายในแม้ใด อุเบกขาในธรรมภายในแม้นั่น อุเบกขาในธรรมภายนอกแม้ใด อุเบกขาในธรรมภายนอกแม้นั่น ก็เชื่อว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพานครับ ท่านผู้ฟังครับ ต่อไปเป็นเรื่องวิปัสสนาธรรมสำหรับผู้ป่วย สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่กุตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค เสด็จออกจากที่หลีกเร้น ในเวลาเย็น เสด็จเข้าไปศาลาภิกษุไข้ ได้ทรงเห็นภิกษุรูปหนึ่ง ที่ทุรพล เป็นไข้ แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ ครั้งแล้ว ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการ ย่อมไม่ละภิกษุบางรูปที่ทุลพลเป็นไข้ เธอพึงหวังผลนี้ คือ จักทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ต่อการไม่นานเลย ธรรมห้าประการเป็นไฉน คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่งามในกายหนึ่ง มีความสำคัญว่าเป็นของปฏิกูลในอาหารหนึ่ง มีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงหนึ่ง พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงหนึ่ง มีมรณะสัญญาณปรากฏขึ้นด้วยดี ณภายในหนึ่ง ธรรมห้าประการนี้ ย่อมไม่ละภิกษุบางรูปที่ทุรพลเป็นไข้ เธอนั้นพึงหวังผลนี้คือ จักทำให้แจ้งซึ่งเตโจวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ต่อการไม่นานเลยครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่านที่เข้ามารับฟังธรรมะหลักการใช้ชีวิต ท่านสาธุชนทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญ ขอบคุณครับ